แก้วนี้บอกเลยว่าสายมัทฉะ specialty ต้องรักเมนูใหม่ของร้านกระทรวงการคั่วบอกเลยว่าน่าสนใจมากนี่เลยเมนู
เป็น ที่ นี่
Dirty มัทฉะช็อกโกแลต X Meiji Ray เมนูของร้านกระทรวงการคั่วที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย
เม
แต่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมของรสชาติ พอมัทฉะเข้มข้นเจอกับนม
เจอ
Meiji Ray ที่ขึ้นชื่อความหอมละมุนไปคำแรกได้กลิ่นมัทฉะกับความหอมมันนัวของนม
จิบ
Meiji Ray ที่มี body แน่นเข้มข้นกว่านมทั่วไปเสริมรสชาติขั้นสุดให้กับมัทฉะ
เสิร์ฟ
specialty แก้วนี้จริงๆเพิ่มลูกเล่นด้วยท็อปปิ้งเกล็ดช็อกโกแลต
และ
signature ของร้านองค์ประกอบถูกออกแบบให้เชื่อมโยงกันอย่างแนบเนียนแบบเร็วได้กลิ่นมัทฉะกุ่นๆกับความกรุบกรอบของช็อกโกแลตจิบช้าๆให้เกล็ดช็อกละลายผสานรสนมและมัทฉะอย่างกลมกล่อมรสชาตินี้แอบซ่อนอะไรบางอย่างไว้ทุกคำความนุ่มนวลที่แฝงด้วยเจตนาเจ้าเล่ห์อย่างแนบเนียนค่อยๆเผยให้ทุกคนได้ลิ้มรสไปด้วยกันใครอยากลองเมนู
ทุก จิบ จิบ รส เหมือน ค่อย
Dirty มัทฉะช็อกโกแลตสามารถมาที่กระทรวงการคั่วทั้ง 3 สาขาได้เลยนะ สาขาสุขุมวิท 101/1 สาขาเพลินจิตเซ็นเตอร์
สัก
และสาขาช้างม้อยเชียงใหม่
และ
และสามารถไปติดตามเมนูใหม่ๆได้ที่เพจกระทรวงการคั่วเลยใครอยากลิ้มลองนม
ส่วน
Meiji Ray เขามี 3 ขนาดให้เลือก 450 ml 946 ml และ 2 ลิตร หาซื้อได้ที่ 7-Eleven Lotus Tops Gourmet ห้างสรรพสินค้าชั้นนำเลย